ทำไมพ่อเธอไม่มาส่งล่ะ
2 วันเนี้ยพ่อไม่ได้กลับมาบ้านเลยครับ โทรมาแค่ครั้งเดียว
ไม่เป็นไรนะ ปิดเทอมค่อยกลับมาหาเขาก็ได้
กลับไปแล้ว ก็ไม่แน่ว่าจะได้เจอครับ ปีที่แล้วผมเพิ่งมาที่ฉีหนิง พ่อผมออกทำภารกิจลับ ไม่ได้เจอหน้าเขาตั้งหลายวัน
งั้น เธอจะทำยังไงล่ะไม่มีคนดูแลเหรอ
มีครับ ครอบครัวคนในกองช่วยดูแลผม แต่ว่าทุกคืนผมก็มักจะร้องไห้ คิดว่าพ่อผมไม่ต้องการผมแล้ว
น้าจะบอกให้นะ ตอนที่นากุยเสี่ยวอยู่ม.ปลายแล้วก็ยังร้องไห้อยู่เลย พ่อแม่น้าหย่ากันร้องบ่อยมากเลยล่ะ
น้านี่ขี้แยนะครับ
<laughs> เจ้าเด็กคนนี้ยังไงเนี่ยน้าอุตส่าห์ปลอบใจเธอนะ
พ่อบอกว่าห้ามโกหก โดยเฉพาะกับน้า <laughs> ผมก็เลยพูดความจริง
ไม่ถือสาก็ได้ พรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวนะเธออยากไปไหนพระราชวังต้องห้ามหอสักการะฟ้าหรือว่ากำแพงเมืองจีนเอางี้ดีกว่าน้าพาเธอไปเที่ยวที่ดังๆให้ครบก่อนแล้วค่อยพาไปรู้จักที่เล็กๆ
ไม่อยากไปไหนทั้งนั้นละครับ
ไม่ใช่เงินพ่อของเธอหรอกนะ
เงินของน้าก็เงินเหมือนกัน นั่นโรงพยาบาลซินเหอ
เอ๊ะเธอรู้จักด้วยเหรอ
อ๋อ ผมรู้ครับ
ตอนเด็กๆนะไปที่นั่นประจำเลยอ๋อแล้วก็มีโรงพยาบาล341ด้วย
อยู่แถวๆนี้ใช่ไหมครับ ผมเองก็รู้
เธอนี่รู้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อาลู่เล่าให้ฟังครับ เขาบอกว่าเคยไปเยี่ยมเพื่อนคนหนึ่งที่โรงพยาบาล341เพื่อนที่แอดมิดคนนั้นคือน้าเหรอ
คงใช่มั้ง
อะไรที่ว่าคงใช่มั้งล่ะ
น้าจำไม่ค่อยได้แล้ว
อ๋อ
เอ๊ะใกล้ถึงบ้านน้าแล้วล่ะที่ที่เธอจะพักอีก1 เดือนข้างหน้านี้ มาสิ นี่ห้องที่นาเช่าอยู่ เธอค่อยๆดูไปนะ มาเปลี่ยนรองเท้าก่อน ใส่สิคู่นี้แหละ วันนี้น้าจัดกระเป๋าไม่ไหวแล้ว เธอเอาชุดนอนออกมา เดี๋ยวพาขึ้นไปอาบน้ำนอนข้างบน
ปกติแล้วผมไม่ใส่เสื้อผ้านอนครับ <laughs>
เธออยู่นี่ต้องใส่นะ น้าเป็นผู้หญิง เราก็ต้องให้เกียรติกันสิ
อืมได้ครับ ผมไม่คุ้นกับที่นี่ พรุ่งนี้ น้าช่วยซื้อให้ผมหน่อย
ได้ น้าจัดการให้
อืม